สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราสองคนก็จะมาเล่นแมป
แมป Floppy Playtime นะครับ
ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นน้องนะคะ
จริงๆแล้วซึ่งมันเป็น Poppy Playtime แต่เขาเปลี่ยน
เออ จะแนะนำช่องนะคะ
มาเล่นมาเล่นเร็วมาเล่นเร็ว
ช่องเบคอนเลเยอร์
เบคอนเออร์เลอร์นะครับ
ขอไปค่ะพูดผิดนิดหน่อยทานโทษด้วยค่ะ แล้วก็จะรอ
รอให้เวลามันหมด แล้วเราก็จะไป
ใช่
นั่นไงนั่นไง
เวลาคือน้อยมาก
จะหมดแล้ว ใช่ ถ้าเล่น
สองสองคนประมาณยี่สิบวิหรือเปล่า
สองคนยี่สิบวิ
เออใช่ใช่
ใช่ หนึ่งคนแค่สิบวิเอง
ใช่ค่ะ
ทำไมไม่เอาสามวิ มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่ด้วย เออ มาแล้วโอเค
ไปไปไปกันไปกัน
คุมน้องไปไป
เอาอันนี้มันคืออะไรเนี่ย
โอ้โหอย่าท
เดี๋ยว เอาพี่ เดี๋ยวผมไปนี่ก่อน
โอเค
นี่เจอกุญแจด้วย พี่อยู่ไหนเนี่ย
ประตูคือโปร่งใสมาก
เฮ้ย เดี๋ยวขอลองกดแบบสุ่มก่อน ไม่ผ่าน เดี๋ยวผมก็ไปปลดล็อก เออ อะไรนี่แหละ
เออโอเคไปดูรหัส
ใช่ประตูอันนี้หรือเปล่า
ดู
ไม่ใช่ พี่ใช่ด้วย
อีฉันก็จะรอใส่รหัสที่คุมน้องนะคะ บอกมานะคะ แล้วก็จะเข้าไปเอาเครื่องมืออยู่ในนั้นนะคะ
นี่ตอนนี้เราอยู่ในเออท่อระบาย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยฮะหกสี่เก้าห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผ่อนเสียงในนี้ก่อน เดี๋ยวเสียงมันแทรกเข้า โอเค
หกสี่เก้าห้า
หกสี่เก้าห้า
ถูกไหมวะ
โอเคค่ะ
อุ้ย แล้วเหรอพี่รีบไปเอาอีกผมจะมาแปะ
ได้แล้ว
แปะแล้วแปะแล้ว ไปไปเอามายังเนี่ย โอ้ไฮไฟหน่อย
ไฟดับ
เอาตบดาก
เอา
นี่ เดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบยังไม่ค่อยพูดอะไรกัน
เอาโดน โดนดึงโดนดึง
อันนี้เขาได้ให้แปะอะไรเฮ้ยไปคาบเลือดด้วย ฟลอปปี้ไปกินน้ำแดงมาเหรอเนี่ย เหมือนว่ามันจะเล่นยากแฮะ
ขึ้นแล้วสองเสา
เหลืออีกเสาเดียว นั่นคือเสาสีแดง เดี๋ยวผมทำเอง
โอเค
เสร็จแล้ว เอ้า เฮ้ย
เอาเอาเอา
เอาเอาเอามาเอานี้แล้วกัน
เดี๋ยวไปจ้า
เฮ้ย Floppy หายไปไหน
มันบินขึ้นอวอวอวกาศแล้ว
เอาเหรอ
เอาเอาไปทางไหนนี่
มาแล้ว มาแล้ว ไม่แน่ว่า chapter สองน่าจะมาเร็วๆนี้ เฮ้ย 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 ฮักกี้วุกกี้ปิดประตู
ไม่มีอุ้ย
ต้องไปปิดประตูเหมือนว่าผมจะเห็นฮักกี้วุกกี้ทำตัวแบบ
นั่นไงตัวสูงมาก
ทีโพด้วย
คือเราจะบอกนะคะว่าตอนหลังจากเอ่ยภารกิจที่สามเนี่ยบอกเลยค่ะว่าอีฉันกลัวมาก ฟอกกี้มันจะออกมาใช่ไหม
แล้วภารกิจนั้นน่ะมันต้องต่อไฟข้างบนด้วย ผมนั้นกลัวมากเลยเพราะต่อที่ใดผมก็ตกตาย
ครั้งนี้เราจะไม่ทำให้น้องขิดนะคะ
อืม ตายตลอดเลย อันภารกิจที่สามเนี่ย
ภารกิจที่สี่นะคะคือไปล่อฟอกกี้ออกมานะนี่คือกลัวมากเลยมันจะวิ่งตามใช่ไหมเราดูหน้าดิคือหน้าน่ากลัวมาก
อย่าเอามือไปแปะมันนะ เดี๋ยว อย่าเอามือไปแปะไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวมันกระเด้ง
เหรอ
ใช่ พี่มาแล้วมาแล้ว พี่เก็บเอานะ เก็บได้ยัง โอเค
แบกคนเดียวเลยส่วนเราก็รอเข้าประตูนะคะนี่นี่
พี่ทำอันแรกนะ
โอเค
เดี๋ยวผมทำอันที่สองเอง มันง่ายมากเลยแหละ
เพราะมันมีทางขึ้น
ใช่ เอ้า พี่ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น เขาให้แปะตรงนี้ก่อน
เอา
ใช่ พี่เอามือออก เอามือสีฟ้าออก เออ ไปกันไปกัน
เสียงหลอนมาก
ก็หลอนหน้าพี่เหมือนกันนะเนี่ย
เอาเอาอะไรวะหน้ามันออกจะดูเออเออมันหลอนอะไรหน้าอีฉันคะ
ตรงนี้แหละที่ผมกลัวมาก ภารกิจที่สามพี่ทำแล้วกัน
อย่าไปดึงบันไดฉันนะ
ได้เลยจ้า เดี๋ยวเราจะมาแกล้งกัน
ค่ะ
ฮิ มือดีสันทะลุด้วย เดี๋ยวผมทำอัน quest สองเอง มันง่ายโคตรเลยแหละ เสร็จแล้ว อันแรกมาเนี่ย เสร็จแล้ว พี่ไปทำอันที่สามมาอันข้างล่างเนี่ย เนี่ยอันเนี้ย แต่อันที่มันมีไฟก่อนนะ ข้างล่างเนี้ย เดี๋ยวผมดึง
อ๋อ เราจะลงไปยังไงวะนี่
เดี๋ยวผมดึงไอ้นี่ให้
อ่า
กลัว เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว เย่ปลอดภัยปลอดภัย
<laughs> ครั้งนี้ไม่ขิดนะฮะ เอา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 ไอ้นี่ นั่นไง ว่าแล้ว
อ่ะไปเลยพี่ ไม่กวนแล้วไม่กวนแล้ว พี่ยืมอยู่ตรงนี้ก็ได้ปะ แล้วมันนั้นก็จะดึงไปแล้วพี่ก็ไม่ตก ผมเคยลองอยู่ เฮ้ย เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะเออเลอร์เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้บักบักบัก
อืม
เฮ้ย อย่ากลิ้งตกบันไดนะเฮ้ย
ไม่กิ้งหรอก กระโดดมาแปดสิบครั้งแล้วยังไม่เคยกิ้ง
นี่แหละภารกิจตรงนี้แหละคือกลัวมากเลย
ใช่ฮักกี้วุกกี้เขาน่าจะยืนท่าตัวทีมั้งในนี้
เราจะเตรียมวิ่งนะฮะ คุณน้องล่อมันมานะ
ไม่ พี่ไปนั่นแหละ
ไม่ได้
เห็นไหมตัวนี้มันยิ้มแฉ่งเลย
งั้นรอตรงประตูนะ มันจะออกมาทางไหนอะ
ทางนี้อ่ะให้เราเอาเออเจ้าตุ๊กตาเบบีไปใส่
อุ๊ยเราไปหลบตรงกล่องดีกว่าไหม
ไม่นะเผื่อพี่โดนมันแห่อะไรตรงนี้
ให้ไป
เร็วๆดิทำไมมาซาแทเนาะเฮ้ยเข้าเครื่องสับสับแล้ว
กดที่วิ่งรอเลยนะนี่
พี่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 ลูกตาตรงนี้มันมองตามเราด้วย
คุมน้องนำทางพี่นะ
น่ากลัว
หวังว่าครั้งนี้เราจะไม่กรี๊ดนะคะ
พี่แบวนะ ไปดิ เห็นไหมมันมีคำว่าเพื่อน เฮ้ยผมเอาก็ได้วะ แล้วปวด อย่านะอย่านะ วิ่งสุดชีวิตเร็ว
ประตูไม่เปิด
เฮ้ย นี่ไง
อุ้ย ไอ้เหี้ย
พี่อย่าตายนะ ผมกลัว ไม่
ลาก่อนฉันขีดแล้ว
ไม่ มันตามผมมา
เดี๋ยวพี่ดูหลังให้ มันมาแล้วมาแล้ว หวังว่าจะรอดนะครั้งนี้ ทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอเค น้องรอดแล้ว
เดี๋ยวผมหามืออันนี้มันเรืองแสงก่อน
นี่ไงนี่ไง นี่นี่นี่
ไหน
อุ้ย มันมา เกิดไม่ทัน
ยังไม่ทันแล้ว
มันเคาะประตูด้วยอ่ะ น่ากลัว
นี่เราผ่านแล้วพี่ครับ ผมผ่านแล้ว
ดีใจด้วยเย่เล่นมาหลายวันยังไม่ผ่านมาผ่านวันนี้วันแรกเลยนะเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
รอ chapter สองจะมาวันไหนก็ไม่รู้นะคะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย